สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การสำรวจเนื้อหาของเราในวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาลงลึกในเรื่องที่ดิฉันคิดว่าน่าตื่นเต้นมาก ๆ เลยสำหรับวงการการศึกษา นั่นก็คือการนำเอาปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI เนี่ยมาเป็นเครื่องมือช่วยสร้างสิ่งที่เรียกว่า แผนการจัดการเรียนรู้รายบุคคล หรือ ID Plan ให้กับนักเรียนแต่ละคนค่ะ
ครับผม
เรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้มาจากแนวทางที่น่าสนใจมากนะคะ คือเขามีการใช้เครื่องมือ AI ตัวหนึ่งชื่อว่า Notebook LM
อ่าฮะ
แล้วเขาก็เสนอวิธีการทำงานผ่านกระบวนการ 5 ขั้นตอนค่ะ ตั้งชื่อไว้เก๋ๆเลยว่า Prompt Master เหมือนเป็นคัมภีร์คำสั่งให้เราคุยกับ AI นะคะ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการ
ครับ น่าสนใจครับ Prompt Master
ใช่ค่ะ แล้วก็เพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะคะ ไม่ใช่แค่ทฤษฎี เราจะอิงกรณีศึกษาจริงเลย คือการนำเอาเขื่อนแม่กวงอุดมธารา มาเป็นเหมือนห้องเรียนจำลอง
อ๋อ ครับผม
สำหรับออกแบบกิจกรรมให้นักเรียนอย่างเช่น จากโรงเรียนไมตรีจิตคริสเตียน โรงเรียนพันธสัญญา แล้วก็โรงเรียนเพื่อชีวิตค่ะ
ครับ ใช้สถานที่จริงเป็นบริบทเลย
ใช่ค่ะ เป้าหมายหลักที่เราจะสำรวจกันวันนี้ก็คือ AI อย่าง Notebook LM เนี่ย จะเข้ามาเป็นผู้ช่วยให้คุณครูออกแบบการเรียนรู้ที่มันตอบโจทย์ความแตกต่างหลากหลายของนักเรียนแต่ละคนได้จริงแค่ไหน และที่สำคัญไม่แพ้กันคือ มันจะเปลี่ยนกองข้อมูลนักเรียนที่เรามีอยู่ ซึ่งบางทีก็ดูแห้งๆเนาะให้กลายเป็นแผนการสอนที่มีชีวิตชีวาจับต้องได้ได้ยังไงบ้าง เอาละค่ะ เรามาเริ่มแกะกล่องเรื่องนี้กันเลยดีกว่า
เป็นหัวข้อที่น่าสนใจจริง ๆ ครับ เพราะว่าโจทย์เรื่องการจัดการศึกษาให้ตอบสนองความต้องการที่แตกต่างกันของเด็กแต่ละคนเนี่ย เป็นเรื่องที่ท้าทายคุณครูมาตลอดเลยนะครับ ยิ่งในห้องเรียนที่มีนักเรียนเยอะ ๆ การจะทำความเข้าใจแล้วก็ออกแบบการเรียนรู้ให้เหมาะกับทุกคนเนี่ย เป็นเรื่องที่ต้องใช้ทั้งเวลาทั้งพลังงานมหาศาลเลย ซึ่งเทคโนโลยีอย่าง AI ก็เข้ามามีบทบาทสำคัญตรงนี้พอดีครับ คือมีศักยภาพที่จะช่วยแบ่งเบาภาระ แล้วก็เพิ่มความเป็นไปได้ในการสร้างการเรียนรู้เฉพาะบุคคล ให้เกิดขึ้นจริงได้ง่ายขึ้นมาก
งั้นเรามาเริ่มกันที่ก้าวแรกเลยนะคะ ของกระบวนการ Prompt Master ว่าเขาเริ่มต้นกันยังไง ก้าวแรกใน 5 ขั้นตอนนี้ เขาเรียกว่าการทำความรู้จักนักเรียนคะหรือ student profiling ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องพื้นฐานนะคะ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยมันคือหัวใจสำคัญเลย
ครับผม
คือต้องเข้าใจนักเรียนคนนั้นๆ ให้ลึกซึ้งที่สุดก่อน ก่อนจะไปออกแบบอะไรให้เขา วิธีการก็คือ คุณครูจะรวบรวมข้อมูลทุกอย่างที่มีเกี่ยวกับนักเรียนคนหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลจากระเบียนสะสม ผลการเรียนที่ผ่านมาบันทึกพฤติกรรม หรือแม้แต่ข้อสังเกตเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่ครูจดไว้ ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็จะถูกป้อนเข้าไปใน Notebook LM ค่ะ
อ๋อ คือเอาข้อมูลที่มีอยู่แล้วเนี่ย ใส่เข้าไปให้ AI เรียนรู้ก่อน
ใช่ค่ะ จากนั้นก็จะใช้ prompt หรือชุดคำสั่งแรก สั่งให้ AI ช่วยวิเคราะห์ แล้วก็สังเคราะห์ข้อมูลเหล่านั้นออกมาเป็นหมวดหมู่ที่ชัดเจนเข้าใจง่าย โครงสร้างของ prompt นี้ก็จะบอกให้ AI สรุปออกมาประมาณนี้ค่ะ 1 คือข้อมูลโปรไฟล์พื้นฐาน อันนี้ก็ตรงไปตรงมา ชื่อ ชั้นเรียน รายละเอียดสำคัญต่างๆ
ครับ
2 คือ ด้านการเรียน สรุปภาพรวมผลการเรียนระบุจุดเด่นที่เห็นชัด หรือความสามารถพิเศษทางวิชาการ แล้วก็ชี้จุดที่อาจจะต้องพัฒนาเพิ่มเติม 3 คือด้านพฤติกรรมและสังคม สรุปภาพรวมพฤติกรรมในโรงเรียน จุดแข็งทางสังคม หรือทักษะการเข้ากลุ่มเพื่อน รวมถึงข้อสังเกตอื่น ๆ ที่คุณครูบันทึกไว้ 4 คือข้อมูลเสริมอื่น ๆ อันนี้อาจจะรวมถึงความสามารถพิเศษนอกห้องเรียน กิจกรรมที่สนใจ หรือข้อมูลสุขภาพที่อาจมีผลต่อการเรียนรู้ ถ้ามีข้อมูลส่วนนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็สุดท้ายเลย AI จะสรุปภาพรวมทั้งหมดอีกครั้ง พร้อมให้ข้อเสนอแนะเบื้องต้น ว่านักเรียนคนนี้น่าจะส่งเสริมตรงไหน หรือช่วยเหลือตรงไหนเป็นพิเศษค่ะ
ตรงนี้แหละครับคือจุดที่น่าสนใจมาก คือ AI ไม่ได้แค่แสดงข้อมูลดิบๆออกมา แต่มันทำหน้าที่เหมือนผู้ช่วยสังเคราะห์ข้อมูลให้เลย ลองนึกภาพคุณครูที่มีข้อมูลนักเรียน 30-40 คนอยู่ในมือ การจะอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจข้อมูลทั้งหมดให้ลึกซึ้งเนี่ย ต้องใช้เวลามหาศาลเลยนะครับ AI สามารถประมวลผลข้อมูลเหล่านี้ แล้วกลั่นออกมาเป็นโปรไฟล์นักเรียนฉบับย่อที่มันกระชับ ชี้ให้เห็นประเด็นสำคัญได้รวดเร็ว
อ๋อค่ะ
มันไม่ใช่แค่ช่วยประหยัดเวลาทำเอกสารนะครับ แต่ว่ามันอาจจะช่วยให้ครูมองเห็น pattern หรือความเชื่อมโยงบางอย่างในข้อมูล ที่อาจจะมองข้ามไปได้ง่าย ๆ ถ้าต้องอ่านข้อมูลเยอะๆด้วยตัวเอง
น่าสนใจมากค่ะ คือไม่ใช่แค่สรุป แต่ช่วยสังเคราะห์หาความเชื่อมโยงด้วย พอ AI ช่วยให้เราเห็นภาพรวมที่ชัดเจนของนักเรียนแต่ละคนแล้ว เราก็พร้อมจะไปต่อในขั้นตอนที่ 2
ครับผม
การวิเคราะห์จุดเด่นและจุดที่ควรพัฒนา หรือ Strengths and Weaknesses Analysis คือหลังจากรู้แล้วว่าเขาเป็นใคร ขั้นตอนนี้จะเจาะลึกลงไปว่า เขามีอะไรดี หรือต้องการการสนับสนุนตรงไหนเป็นพิเศษ เหมือนการหาเพชรในตัวนักเรียนนั่นเองค่ะ
ใช่ครับ หาจุดเด่นจุดด้อย
ในขั้นตอนนี้เราจะใช้ prompt ที่ 2 ที่เน้นการวิเคราะห์อย่างละเอียดมากขึ้น โดยสั่งให้ AI ช่วยระบุออกมาให้ชัดเจนเลยว่า 1. จุดเด่นของนักเรียนคนนี้คืออะไร โดยแยกเป็นด้านการเรียนแล้วก็ด้านพฤติกรรมสังคม 2. จุดที่ควรพัฒนาหรือความท้าทายของนักเรียนคนนี้คืออะไร แยกเป็นด้านการเรียนและด้านพฤติกรรมสังคมเช่นกัน และส่วนที่สำคัญมากๆ คือข้อเสนอแนะค่ะ AI จะถูกสั่งให้เสนอแนวทางเบื้องต้น ว่าเราควรจะส่งเสริมจุดเด่นนั้นๆ ให้โดดเด่นยิ่งขึ้นได้ยังไง และในขณะเดียวกัน มีแนวทางช่วยเหลือหรือพัฒนาในจุดที่ยังเป็นข้อจำกัด หรือความท้าทายได้อย่างไงบ้าง
บทบาทของ AI ในขั้นตอนนี้เปลี่ยนไปอีกระดับเลยนะครับ จากเดิมที่เป็นผู้ช่วยสังเคราะห์ข้อมูลในขั้นตอนแรกเนี่ย ตอนนี้กลายเป็นเหมือนนักวิเคราะห์เบื้องต้นที่ช่วยชี้เฉพาะเจาะจงมากขึ้นไปอีก
อ้อค่ะ
ตัวอย่างเช่น แทนที่จะบอกแค่ว่าเก่งเลข AI ที่วิเคราะห์ข้อมูลละเอียดอาจจะระบุได้ว่า มีความสามารถโดดเด่นในการแก้ปัญหาโจทย์คณิตศาสตร์เชิงตรรกะ แต่ยังต้องการพัฒนาทักษะการคำนวณพื้นฐานให้แม่นยำขึ้นอะไรแบบนี้ครับ
ค่ะ เห็นภาพชัดขึ้น
หรืออาจจะบอกว่ามีทักษะการสื่อสารกับเพื่อนดีนะ แต่ยังขาดความมั่นใจในการนำเสนอหน้าชั้นเรียน การระบุได้ชัดเจนแบบนี้ พร้อมกับมีแนวทางเบื้องต้นมาให้ด้วยเนี่ย มันทำให้เป้าหมายในการวางแผนพัฒนาแล้วก็ส่งเสริมมีความคมชัดมากขึ้นเยอะเลยครับ ไม่ใช่แค่การเดาหรือความรู้สึกของคุณครูอย่างเดียว
พอเห็นภาพเลยค่ะว่ามันทำให้เป้าหมายชัดขึ้นจริง ๆ อย่างประเด็นเรื่องความมั่นใจในการนำเสนอที่ยกตัวอย่างมา ถ้า AI ชี้ชัดมาแบบนี้ การออกแบบกิจกรรมในขั้นต่อไปก็จะตรงจุดมากขึ้น
ถูกต้องครับ
ซึ่งก็พาเรามาถึงขั้นตอนที่ 3 พอดีเลยค่ะ ดิฉันว่าขั้นตอนนี้หลายคนน่าจะชอบนะคะ เพราะมันคือส่วนที่แบบว่าสร้างสรรค์ที่สุดแล้ว
ครับผม
นั่นคือขั้นตอนที่ 3 การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ Activity Design ค่ะ ขั้นตอนนี้คือการนำเอาข้อมูลเชิงลึกที่เราได้จากการวิเคราะห์จุดเด่นจุดพัฒนาเนี่ยมาแปลงให้เป็นกิจกรรมการเรียนรู้ที่ทั้งมีความหมาย แล้วก็น่าจะถูกใจนักเรียนคนนั้นๆ โดยใช้บริบทของเขื่อนแม่กวงอุดมธารา เป็นฉากหลัง หรือเป็นห้องเรียนธรรมชาติของเรานั่นเอง
อ่า ใช้เขื่อนเป็นฐานคิด
ใช่ค่ะ โครงสร้างของ prompt ที่ 3 ที่เราจะใช้สั่ง AI ให้ออกแบบกิจกรรมรายบุคคลจะมีองค์ประกอบประมาณนี้ค่ะ 1. ชื่อกิจกรรมต้องตั้งให้น่าสนใจ ฟังแล้วอยากทำ 2. เป้าหมายหลัก กิจกรรมนี้จะช่วยส่งเสริมจุดเด่น หรือช่วยพัฒนาจุดไหนของนักเรียนคนนี้โดยเฉพาะ คือต้องเชื่อมโยงจาก step 2 นะคะ
ครับ
3. วัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรม กำหนดสิ่งที่นักเรียนจะทำได้ หรือแสดงออกได้หลังจบกิจกรรม อย่างน้อย 3 ข้อ ชัดเจน วัดผลได้ 4. ขั้นตอนการทำกิจกรรม อธิบายเป็นลำดับขั้นว่าต้องทำอะไรบ้าง โดยพยายามอิงกับพื้นที่จริง หรือทรัพยากรที่เกี่ยวข้องกับเขื่อนแม่กวง 5. การบูรณาการกับเขื่อนแม่กวง ระบุให้ชัดว่ากิจกรรมนี้จะใช้ประโยชน์จากเขื่อนในมิติไหนบ้าง เช่น ด้านวิทยาศาสตร์ คุณภาพน้ำ ระบบนิเวศรอบเขื่อน
ครับ
หรือสังคมศึกษา ประวัติความเป็นมา วิถีชีวิตชุมชนรอบเขื่อน ศิลปะ การวาดภาพทิวทัศน์ การถ่ายภาพ ภาษา การแต่งคำขวัญ เขียนเรื่องสั้น หรือแม้แต่คณิตศาสตร์ การคำนวณปริมาณน้ำ การวัดระยะทาง อะไรแบบนี้ค่ะ
บูรณาการได้หลายวิชาเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ 6 การวัดผลเบื้องต้น จะประเมินความสำเร็จหรือการเรียนรู้จากกิจกรรมนี้ โดยดูจากอะไรบ้าง ลองนึกภาพตามนะคะ อย่างที่แหล่งข้อมูลเขาได้ลองทำดู สมมุติมีนักเรียนที่วิเคราะห์มาแล้วว่าเด่นด้านศิลปะ แล้วก็ชอบธรรมชาติ
ครับ
AI อาจจะเสนอชื่อกิจกรรมว่า สีสันแห่งสายน้ำณแม่กวง โดยมีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมทักษะการสังเกตและการแสดงออกทางศิลปะ วัตถุประสงค์คือ นักเรียนสามารถเลือกมุมมองที่น่าสนใจบริเวณสันเขื่อนได้ สามารถร่างภาพและลงสีน้ำทิวทัศน์ได้ แล้วก็สามารถอธิบายความรู้สึกที่มีต่อภาพที่วาดได้ ขั้นตอนก็อาจจะเป็นการเดินสำรวจ เลือกมุม ถ่ายภาพ แล้วกลับมาวาดภาพระบายสีอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม เห็นภาพเลย
หรือถ้านักเรียนคนไหนสนใจวิทยาศาสตร์ จากการวิเคราะห์พบว่าอยากพัฒนาทักษะการทดลอง AI อาจจะเสนอกิจกรรมนักสืบคุณภาพน้ำรุ่นเยาว์ให้ไปเก็บตัวอย่างน้ำตามจุดต่างๆ รอบเขื่อนภายใต้การดูแลนะคะ แล้วมาทำการทดลองง่ายๆ เช่นวัดค่า pH หรือสังเกตสิ่งมีชีวิตเล็ก ๆ ด้วยแว่นขยาย
ครับผม
AI จะช่วยโยนไอเดียกิจกรรมที่หลากหลาย แล้วก็เชื่อมโยงกับข้อมูลนักเรียนแบบนี้มาให้เลยค่ะ
พลังของขั้นตอนนี้อยู่ที่คำว่า personalization หรือการปรับให้เหมาะกับบุคคลนี่แหละครับ
ค่ะ
AI ไม่ได้แค่คิดกิจกรรมกลางๆทั่วไป แต่พยายามสร้างสรรค์กิจกรรมที่มันใช่สำหรับนักเรียนคนนั้นจริง ๆ โดยอิงจากข้อมูลที่เราป้อนเข้าไป ทั้งความสนใจ จุดเด่น และก็จุดที่ต้องพัฒนา แล้วนำมาผนวกเข้ากับบริบทการเรียนรู้ที่มีอยู่จริง อย่างเขื่อนแม่กวงทำให้การเรียนรู้มันไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อในตำรา แต่เป็นการลงมือทำในสถานที่จริง ซึ่งมันมีความหมาย แล้วก็สร้างความผูกพันกับเนื้อหาได้ดีกว่ามาก
จริงด้วยค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยยังช่วยลดภาระของคุณครู ในการต้องคิดกิจกรรมใหม่ๆ ให้นักเรียนทุกคน ซึ่งอาจจะมีถึง 30-40 แบบในห้องเดียว AI เข้ามาช่วยเป็นเหมือนผู้ช่วยระดมสมอง สร้างโครงร่างกิจกรรมเบื้องต้นให้ทำให้ครูมีเวลาไปโฟกัสกับการเตรียมการ แล้วก็การอำนวยความสะดวกในระหว่างกิจกรรมจริงได้มากขึ้นครับ
จริงค่ะ การมีไอเดียตั้งต้นที่ปรับมาให้แล้ว น่าจะช่วยครูได้เยอะมากๆเลย แต่ว่ามีกิจกรรมดีๆ แล้วก็ต้องมีวิธีวัดผลที่ดีควบคู่กันไปด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ
ไม่นั้นเราก็ไม่รู้ว่านักเรียนได้เรียนรู้หรือพัฒนาไปตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้หรือเปล่า นี่จึงเป็นที่มาของขั้นตอนที่ 4 การออกแบบการประเมินผลค่ะ
Assessment Design
ค่ะ
ครับ
การวัดผลสำคัญมาก ในขั้นตอนนี้ prompt ที่ 4 จะเป็นการสั่งให้ AI ช่วยออกแบบวิธีการประเมินผลสำหรับนักเรียนแต่ละคน ให้สอดคล้องกับกิจกรรมที่ออกแบบไว้ในขั้นตอนที่ 3 โครงสร้างของ prompt ก็จะประกอบไปด้วย 1. ชื่อหรือประเภทของเครื่องมือประเมินค่ะ เช่น อาจจะเป็นแบบสังเกตพฤติกรรมระหว่างทำกิจกรรม แบบประเมินชิ้นงานผลงานที่ทำคำถามสัมภาษณ์สั้น ๆ หรืออาจจะใช้เกณฑ์การให้คะแนนแบบ rubrics
อ่า rubric
ใช่ค่ะ ซึ่งก็คือตารางที่บอกชัดๆเลยว่า งานระดับไหนได้คะแนนเท่าไหร่ มีเกณฑ์อะไรบ้าง 2. เป้าหมายของการประเมิน ต้องการวัดหรือประเมินอะไรจากกิจกรรมนั้น แล้วสิ่งนั้นเชื่อมโยงกลับไปยังจุดเด่น หรือจุดที่ควรพัฒนาของนักเรียนที่เราวิเคราะห์ไว้ในขั้นตอนที่ 2 ยังไง 3. วิธีการประเมิน จะมีขั้นตอนในการเก็บข้อมูลเพื่อประเมินยังไงบ้าง เช่น ครูจะสังเกตตอนไหน จะตรวจชิ้นงานยังไง แล้วจะบูรณาการการประเมินเนี่ยเข้ากับบริบทของเขื่อนแม่กวงได้ยังไง เช่น ประเมินทักษะการทำงานกลุ่มระหว่างลงพื้นที่
ครับผม
4. เกณฑ์การประเมิน กำหนดระดับคุณภาพหรือเกณฑ์การให้คะแนนที่ชัดเจน เข้าใจง่ายเพื่อให้การประเมินมีความน่าเชื่อถือแล้วก็ยุติธรรม และ 5. การนำผลการประเมินไปใช้ อันนี้สำคัญมากค่ะ ผลที่ได้จากการประเมินนี้ จะถูกนำไปใช้ประโยชน์เพื่อส่งเสริมหรือวางแผนพัฒนาต่อนักเรียนคนนั้นต่อไปได้ยังไงบ้าง ไม่ใช่แค่ให้เกรดแล้วจบไป
ครับ จุดเน้นของการประเมินในขั้นตอนนี้เนี่ยไม่ใช่แค่การวัดผลปลายทางหรือ assessment of learning ที่เราคุ้นเคยกันนะครับ แต่มันคือการประเมินเพื่อพัฒนาหรือ assessment for learning
อ๋อ ค่ะ
หัวใจหลักคือการให้ข้อมูลป้อนกลับ หรือ feedback ที่มีความหมาย ทั้งกับตัวนักเรียนเอง เพื่อให้รู้ว่าทำอะไรได้ดีแล้ว และต้องพัฒนาตรงไหนต่อ และกับคุณครู เพื่อให้เห็นว่าวิธีการสอนหรือกิจกรรมที่ใช้นั้น ได้ผลดีหรือไม่ต้องปรับปรุงตรงไหน การที่ AI ช่วยออกแบบโครงร่างการประเมินที่เชื่อมโยงกับกิจกรรม และเป้าหมายรายบุคคล จะช่วยให้กระบวนการให้ feedback นี้มีประสิทธิภาพมากขึ้นทำให้การประเมินกลายเป็นส่วนหนึ่งที่ส่งเสริมการเรียนรู้จริง ๆ ไม่ใช่แค่การตัดสินผลตอนท้ายครับ
เข้าใจเลยค่ะ ว่าเป็นการประเมินเพื่อไปต่อไม่ใช่ประเมินเพื่อตัดสินอย่างเดียว ทีนี้พอเรามีทั้งข้อมูลนักเรียนที่วิเคราะห์แล้ว มีกิจกรรมที่ออกแบบมาเฉพาะ แล้วก็มีวิธีการประเมินที่สอดคล้องกันแล้ว ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายของการประกอบร่างแล้วค่ะ นั่นคือขั้นตอนที่ 5 การสร้างแผนการจัดการเรียนรู้รายบุคคลหรือ ID Plan Creation
ครับ รวบรวมทุกอย่าง
ใช่ค่ะ ขั้นตอนนี้คือการรวบรวมทุกอย่างที่เราทำมาตั้งแต่ต้น ให้กลายเป็นเอกสารแผนการสอน ID Plan ที่สมบูรณ์ พร้อมนำไปใช้ได้จริง พร้อมสุดท้ายนี้จะสั่งให้ AI สังเคราะห์ข้อมูลทั้งหมด แล้วก็สร้างเป็นเอกสาร ID Plan โดยยังคงใช้เขื่อนแม่กวงเป็นฐานคิดในการออกแบบกิจกรรม แล้วก็กำหนดความยาวให้กระชับไม่เยินเย่ออาจจะประมาณ 2 หน้ากระดาษ A4 โดยมีโครงสร้างหลักๆ ดังนี้ค่ะ 1. ข้อมูลพื้นฐาน ชื่อแผน ชื่อนักเรียน แล้วก็สรุปสั้นๆ อีกครั้งเกี่ยวกับจุดเด่น และจุดที่ควรพัฒนาที่สำคัญที่สุดที่เราจะโฟกัสในแผนนี้ 2. เป้าหมายหลัก SMART Goal ค่ะ กำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน วัดผลได้ บรรลุได้ สอดคล้องกับบริบท และมีกรอบเวลา SMART เพียงหนึ่งข้อที่ต้องการมุ่งเน้นพัฒนาให้เกิดขึ้นจริงผ่านแผนนี้
ครับ Smart Goal สำคัญมาก
3. วัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรม ระบุสิ่งที่นักเรียนจะสามารถทำได้เมื่อสิ้นสุดกิจกรรมตามแผนนี้ ประมาณ 3-5 ข้อ ซึ่งควรจะสอดคล้องกับ SMART Goal หลัก 4. กิจกรรมกลยุทธ์การเรียนรู้ อธิบายกิจกรรมหลักที่จะทำซึ่งก็คือรายละเอียดกิจกรรมที่เชื่อมโยงกับเขื่อนแม่กวงที่เราออกแบบไว้ในขั้นตอนที่ 3 นั่นเอง
ครับ
5. สื่อแหล่งเรียนรู้ list รายการสิ่งที่ต้องใช้ประกอบกิจกรรม เช่น ใบงาน อุปกรณ์ทดลอง แผนที่เขื่อน หรือแหล่งข้อมูลออนไลน์ 6. ระยะเวลากำหนดกรอบเวลาที่คาดว่าจะใช้สำหรับกิจกรรมตามแผนนี้ เช่น 2 ชั่วโมงหรือ 1 คาบเรียน และ 7. การวัดผลและประเมินผล ระบุวิธีและเครื่องมือที่จะใช้ประเมินความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ ซึ่งก็คือสิ่งที่เราออกแบบไว้ในขั้นตอนที่ 4 ค่ะ
ผลลัพธ์ที่ได้จากขั้นตอนนี้ก็คือ เอกสาร ID Plan ที่เป็นรูปธรรมมาก ๆ เลยนะครับ มีทั้งเป้าหมายที่ชัดเจน Smart Goal มีกิจกรรมที่ปรับให้เหมาะกับนักเรียนและบริบท เขื่อนแม่กวง มีสื่อการเรียนรู้ที่จำเป็น และก็มีวิธีการวัดผลที่สอดคล้องกัน พร้อมให้คุณครูนำไปปรับแก้เพิ่มเติมเล็กน้อย และก็นำไปใช้กับนักเรียนได้จริงทันทีเลย
ค่ะ
ครับ มันแสดงให้เห็นภาพที่ชัดเจนของการทำงานร่วมกันระหว่างความเข้าใจความใส่ใจในรายละเอียด เกี่ยวกับนักเรียนของคุณครู ซึ่งเป็นข้อมูลตั้งต้นที่สำคัญที่สุดนะครับ กับประสิทธิภาพและความสามารถในการประมวลผลสังเคราะห์ และสร้างสรรค์โครงร่างของ AI ที่เข้ามาช่วยทำให้กระบวนการสร้างแผนเฉพาะบุคคลที่เคยดูยุ่งยาก แล้วก็ใช้เวลามากเนี่ยกลายเป็นเรื่องที่เป็นไปได้จริง แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นเยอะเลยครับ
ยอดเยี่ยมเลยค่ะ นี่คือภาพรวมทั้งหมดของกระบวนการ 5 ขั้นตอนที่เรียกว่า Prompt Master ในการใช้ AI อย่าง Notebook LM มาช่วยสร้างแผนการจัดการเรียนรู้รายบุคคล หรือ ID Plan โดยมีกรณีศึกษาอย่างเขื่อนแม่กวงอุดมธารา ช่วยทำให้เราเห็นภาพตั้งแต่ต้นจนจบเลย ตั้งแต่การทำความเข้าใจนักเรียนอย่างลึกซึ้ง การวิเคราะห์หาจุดเด่นจุดพัฒนา การออกแบบกิจกรรมที่ใช่ และการประเมินที่สอดคล้องกัน จนกระทั่งรวมออกมาเป็นแผนการสอนฉบับสมบูรณ์
ครับผมครบวงจรเลย
ประเด็นสำคัญที่เราอยากจะย้ำกันอีกครั้งก็คือ AI ในบริบทนี้ไม่ได้เข้ามาเพื่อแทนที่คุณครูเลยนะคะ
ใช่ครับ ไม่ได้แทนที่
แต่เข้ามาในฐานะผู้ช่วยที่ทรงพลังจริง ๆ ช่วยลดภาระงานที่เกี่ยวกับการจัดการข้อมูล การวิเคราะห์เบื้องต้น การร่างเอกสารซึ่งเป็นงานที่ใช้เวลาเยอะมากๆทำให้คุณครูมีเวลา มีพลังงาน แล้วก็มีข้อมูลเชิงลึกที่ดีขึ้น ที่จะนำไปใช้ในการโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญที่สุด นั่นคือการสร้างปฏิสัมพันธ์ การให้ความใส่ใจดูแล แล้วก็การสนับสนุนนักเรียนแต่ละคนได้อย่างเต็มที่และมีคุณภาพยิ่งขึ้นค่ะ
และในฐานะที่เราพูดถึงศักยภาพของ AI ในการช่วยสร้างแผนการเรียนรู้ที่มีโครงสร้างชัดเจนแบบนี้แล้วเนี่ย ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดต่อยอดไปอีกนิดครับว่า
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
นอกเหนือจากการวางแผนล่วงหน้าแบบนี้แล้ว ในอนาคตข้างหน้าเนี่ย เครื่องมือ AI จะสามารถพัฒนาไปไกลถึงขั้น ช่วยคุณครูในการจับและใช้ประโยชน์จากช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นเอง หรือที่เรียกว่า spontaneous learning moments ได้อย่างไรบ้างครับ
โอ้โห น่าสนใจมากค่ะ spontaneous learning moments
ครับ
ลองนึกภาพตามนะครับ เวลาเราพานักเรียนไปทัศนศึกษาที่เขื่อนแม่กวงจริง ๆ เนี่ย มันอาจจะมีจังหวะที่ไม่อยู่ในแผนเป๊ะๆ เช่น นักเรียนอาจจะเจอสัตว์ที่ไม่คาดคิด แล้วเกิดคำถามขึ้นมา
ค่ะ เป็นไปได้
หรือสังเกตเห็นปรากฏการณ์บางอย่างของน้ำหรือเมฆแล้วสงสัยขึ้นมา หรือมีการพูดคุยกันในกลุ่มแล้วเกิดไอเดียใหม่ ๆ ช่วงเวลาปิ๊งแวบที่เกิดขึ้นสดๆ แบบเนี้ยมันมีคุณค่าทางการเรียนรู้สูงมากเลยนะครับ
จริงค่ะ
คำถามคือ AI จะมีบทบาทในการช่วยครูบันทึก สังเคราะห์ หรือเชื่อมโยงช่วงเวลาเหล่านี้กลับเข้าสู่เส้นทางการเรียนรู้ของนักเรียนแต่ละคนได้ยังไงบ้าง มันอาจจะเป็นการช่วยจับ keyword ที่นักเรียนพูดถึง ช่วยหาข้อมูลที่เกี่ยวข้องให้ทันที หรือช่วยบันทึกข้อสังเกตเหล่านี้เพื่อนำไปต่อยอดในห้องเรียนภายหลัง นี่เป็นอีกมิติที่ท้าทายแล้วก็น่าติดตามอย่างยิ่ง ในการพัฒนา AI เพื่อการศึกษาในอนาคตครับ
โอ้โห เป็นคำถามที่เปิดมุมมองแล้วก็น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ ทิ้งท้ายไว้ให้เราได้เห็นภาพอนาคตที่น่าตื่นเต้นของการนำ AI มาใช้ในการศึกษาจริง ๆ สำหรับวันนี้การสำรวจเนื้อหาของเราในเรื่องการใช้ AI สร้างแผนการเรียนรู้เฉพาะบุคคลด้วยกระบวนการ Prompt Master ก็ได้ข้อคิดแล้วก็เห็นภาพที่ชัดเจนครบถ้วนแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ